เอาเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนสร้างรถที่ขับได้ ใช้งานได้จริงในเกม Minecraft อันดับแรกนะครับของที่ต้องเตรียม ก็คือ Sticky Piston และ Piston แล้วก็ Slime Block Observer อันดับแรกนะครับ ให้วางขึ้นมาอย่างนี้ 2 บล็อก ทุบข้างล่างออก วางสลามนะครับ 2 บล็อก และให้มีตรงนี้ครับ ออกมา 1 บล็อก แล้วก็วาง piston แล้วก็สลาม ขึ้นมา 2 บล็อกนี้ครับ แล้วก็วาง observer ครับ ที่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาบล็อกมาตกแต่งล้อ วิธีใช้งานครับ ให้วาง redstone ไปตรงนี้ นี่เวลาหยุดนะครับทุบบล็อกออก แค่นี้ครับ ง่ายๆ สามารถเอาไปทำกันได้นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ